ของผมเอง และส่วนหนึ่งผมก็มีโอกาสได้หนุนใจ พี่น้องคนอื่นๆ จากการที่ลูกผมไปเข้าที่โรงพยาบาล ลูกผมผ่าตัด ผมเจออีกเคสหนึ่งนะครับ ก็ลูกไปผ่าตัด ลูกผ่าตัดมาปลอดภัย นะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้า ตอนแรกก็กังวลเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เพราะว่าบัตรทองก็ ของลูกสาวก็ คือถูกย้ายไปที่โรงพยาบาลหนึ่งอีกโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วที่โรงพยาบาลสกลนครก็ผ่าตัดลูกผม ช่วงช่วงนั้นเวลานั้นผม ผม ยอมรับว่าผมสับสนมาก เพราะว่าเป็นการทดลองที่ค่อนข้างจะรุนแรง ผมโดนทดลองอยู่ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง ในเดือนนี้นะครับ ในเดือนนี้เลย สามครั้งเลย แล้วครั้งล่าสุดก็คือพี่ชายเมาเหล้ามา แล้วมาทะเลาะกับผม แล้วก็ทำร้ายร่างกายผม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหมครับ ตรงแผลที่หน้าผากเนี่ยคิ้วแตกนะครับ ไม่ใช่เกิดจากว่า <laughs> ไปขีดเขียนอะไร คิ้วแตก แต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่สิ่งเหล่านี้ มันไกลหัวใจมาก พระเจ้าสอนให้เราที่จะอดทน ผมได้ระลึกถึงพระคำของอาจารย์เปาโลที่บอกว่าถึงจะเจ็บแต่ก็ไม่ตาย เหมือนกับที่น้องนายหนุนใจเมื่อคืนนี้ ก็ ขอบคุณน้องนายนะ น้องนายบอกว่าไม่เจ็บไม่ตาย ก็ไม่เป็นไร ก็ ไกลหัวใจเยอะ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็จะคืนเวลาให้กับศิษยาภิบาลนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ